ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິนดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lao Girl Official เนาะหรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง ทักทายสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องในมื้อนี้พัดก็มีคลิปมาฝากมาต้อนทุกท่านอีกแล้วสำหรับเรื่องราวที่พัดสิหยิบยกเอามาเฮ็ดเป็นคลิปให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมในมื้อนี้ ก็คือเป็นเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ท่ามกลางสถานการณ์ความบ่สงบที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยเขมรในช่วงที่ผ่านมานั่นเองเนาะ โดยตลอดระยะเวลาที่เกิดการปะทะกันนั้น เหตุการณ์ดังกล่าวนอกจากจะเฮ็ดให้เราได้เห็นถึงความแข็งแกร่ง และความเสียสละของทหารไทย รวมไปถึงแสนยานุภาพของกองทัพไทยแล้ว ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งพี่น้องที่สร้างความประทับใจให้คนทั่วโลกเมื่อได้เห็น นั่นก็คือน้ำใจของคนไทยที่มีต่อเหล่าทหารกล้าของพวกเพิ่นนั่นเอง ก็คือจังที่เฮาฮู้กันดีเนาะว่าในส่วนของการช่วยเหลือนั้น นอกจากทางภาครัฐแล้วก็ยังมีจากทางภาคเอกชนนำอีก อย่างเช่นกรณีของสองบริษัทยักษ์ใหญ่ในไทยที่เพิ่นได้มีการมอบเงินจำนวนมหาศาลกว่า 150 ล้านบาทท่านผู้ชม เพื่อให้นำไปช่วยเหลือครอบครัวเหล่าทหารกล้าที่อยู่แนวหน้า ผู้ที่เพิ่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการปะทะชายแดนในครั้งนี้ ซึ่งนอกจากการช่วยเหลือจากทางภาครัฐและเอกชนแล้ว ก็ยังมีน้ำใจจากคนไทยธรรมดาทั่วทั้งประเทศนำอีกเนาะที่คอยให้การช่วยเหลือและให้กำลังใจทหารกล้า โดยในระหว่างที่เกิดมีการปะทะกันอยู่นั้นท่านผู้ชม ต้องบอกเลยเนาะว่าพวกเขาในฐานะที่เป็นคนไทย และด้วยอุปนิสัยของคนไทยที่มีมาช้านาน อีกอย่างที่พวกเขาพอสิเฮ็ดได้หรือพอจะช่วยเหลือทางด้านกองทัพและแนวหน้าได้ พวกเขาเฮ็ดหมดทุกอย่างกันเลยเนาะสำหรับในส่วนของคนไทยบ่ว่าสิเป็นการส่งเครื่องของไปบริจาคเพื่อช่วยเหลือทหารไทยเนาะหรือว่าการเลี้ยงข้าวทหารไทย รวมไปถึงการรวมเงินกันซื้อชุดเกราะให้ทหารไทย และเหตุการณ์อื่น ๆ อีกมากมายเนาะพี่น้องสำหรับในส่วนของน้ำใจของคนไทยที่มีต่อทหาร และในมื้อนี้พัดเองก็สิขออนุญาตหยิบยกเอาคลิปโมเมนต์ความประทับใจระหว่างคนไทยกับทหารไทย มาให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกัน เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าสิมีเหตุการณ์ใดแน่ ไปเบิ่งนำกันเลย
เป็นยังไงบ้างคะทำกับข้าวให้อาหารให้ทหารหลายวันแล้ว เอาแม่
ก็ดีใจค่ะภูมิใจค่ะ
เออเห็นบอก
พูดไม่ได้
เห็นบอกว่าวันนั้นทหารก็โทรมาเขาบอกพี่ครับพี่ครับกะเพราไก่อร่อยมากเลย
ก็ดีใจค่ะ ก็ภูมิใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยแนวหน้าค่ะ
อุ้ยน้ำตาสิไหลนำ
นี่โตน เมื่อนั้นเห็นบอกว่าเอาอาหารไปส่งเป็นว่าที่บ้านบ่มีคนไปส่งก็เลยเอาไปส่ง
แม่นค่ะ
เพราะแต่เห็นเขาเราเป็นไง
โอ้คลิปแรกก็น้ำตาไหลแล้วพี่น้อง
เห็นเขานั่งอยู่เขาคือสิเมื่อยเขาสิอยากนอนแล้วก็หิวจริงๆนะคือว่าแต่มันเป็นลูกเป็นหลานจะขอแบบ มันมองว่าอะไรค่ะมัน
<laughs> แต่คนเบิ่งก็ยังไห้นำพี่น้อง
น้ำตามันไหลค่ะ
เออ โอ้ ผู้ชายก็ไห้นำเด้ตอนนี้ เออ เห็นไหม แต่ละมื้อเฮาสิคิดเมนูให้ทหารแม่นบ่
แม่นค่ะ เฮาก็จะซ่อยกันคิด ถามกัน ปรึกษากันว่าเจ้าเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังแต่ละมื้อ
เออ มื้อนั้นก็เห็นว่าทหารเพิ่นกินของแห้งมาหลายมื้อ เฮาก็เลยเปลี่ยนเป็นผัดกะเพราบ่ แม่น เออ เว้าให้ฟังมื้อนั้นเป็นจั่งใด
ก็มีคนที่เพิ่นเอาไปส่ง เพิ่นก็โทรมาบอกว่า ไอ้ผัดกะเพราอร่อยมาก ว่าซั่น
เออ เฮาได้ยินปุ๊บ
เฮาก็ตื้นตัน เฮาก็สิเอา
อุ้ย เข้าใจความรู้สึกแบบ
แม่นค่ะ
ดีใจที่ได้เฮ็ดให้กินเนาะพี่น้อง จากใจแม่ครัว
นี่นะ คนที่ผัดกะเพราอร่อยที่สุดในโลก
โอ้ย คลิปแรกก็น้ำตาไหลแล้วท่านผู้ชม อันนี้คลิปต่อมาเนาะ คลิปที่ 2 อันนี้เป็นคลิปที่ทางร้านอาหารเนาะ เพิ่นได้มีการเลี้ยงข้าวทหารไทย ซึ่งคลิปนี้ก็ถือได้
อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นภายในร้านอาหารที่มีชื่อว่าครัวพฤกษา ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมัน ปตท. สาขาอำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี เมื่อมีกลุ่มพี่ๆ ทหารจำนวนมากมาจอดรถแวะรับประทานอาหาร ก่อนจะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่กันต่อ เจ้าของร้านรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมาก ในที่สุดก็ได้มีโอกาสตอบแทนในความเสียสละของทุกท่าน โดยเจ้าของร้านได้เชิญให้เข้ามานั่งข้างใน และขอให้พี่ๆ ทหารทุกนายสั่งอาหารได้เต็มที่ เพราะมื้อนี้ทางร้านขอเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารทหารทุกนาย ขอบคุณที่เลือกร้านของพวกเราให้ได้ดูแลในวันนี้ เพราะค่าอาหารทั้งหมดนั้นมันช่างน้อยนิด เมื่อเทียบกับสิ่งที่พวกท่านได้เสียสละให้กับแผ่นดิน ทั้งชีวิตและครอบครัวที่อาจจะต้องทิ้งไปได้ทุกเมื่อ หลังจากทหารทุกนายรับประทานอาหารเสร็จก็พากันขึ้นรถเดินทางต่อไป เจ้าของร้านและพนักงานก็ออกมายืนโบกมือบ๊ายบายอยู่ที่หน้าร้าน พร้อมตะโกนบอกกับนายทหารทุกท่าน ขอบคุณที่ทำเพื่อชาติและประชาชนชาวไทย
โอ้ คลิปนี้พี่น้องโคตรซึ้งเลยเนาะ ก็คือคำเว้าที่ว่าค่าอาหารในมื้อนี้หั้นมันช่างน้อยนิดเนาะ เมื่อเปรียบเทียบกับความเสียสละของเหล่าทหารกล้าทั้งหลาย ที่ช่วยคุ้มครองและก็ปกป้องประเทศไทยเนาะพี่น้อง โอ้โห สุดยอดหลายคลิปนี้ มาเบิ่งกันที่คลิปต่อมาพี่น้อง คลิปนี้ก็คือเป็นคลิปที่มีพี่น้องคนไทยเนาะ ได้นำทุเรียนเป็นรถกันเลยไปแจกให้กับพี่ๆ ทหารกล้าเนาะท่านผู้ชม ให้กินฟรีๆ กันเลยเนาะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าราคาทุเรียนก็คือที่เฮาฮู้กันดีเนาะพี่น้องว่าบ่ได้ถูก แต่ก็บ่ได้แพงเกินกว่าน้ำใจของคนไทยที่มีให้ทหารเนาะ คนที่เอาไปแจกนี่ก็งามๆ เนาะท่านผู้ชม อันนี้พี่ทหารเพิ่นได้ชิมแล้วเนาะทุเรียน ตาแซ่บ และคลิปต่อมาเนาะพี่น้อง อุ้ย คลิปนี้พัดเบิ่งเทื่อใดแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันฮีลใจหลายเนาะ เพราะว่ามันเป็นภาพที่ถามว่าหาเบิ่งได้ยากบ่ในประเทศลาวประเทศไทย มันก็หาเบิ่งได้ยากเติบอยู่พี่น้อง เพราะว่าคนส่วนหลายเนาะ ก็คือจั่งที่เฮาฮู้กันดีว่าในการใช้ชีวิตหั้นนะ บางคนเนาะก็หาเช้ากินค่ำ คือที่เฮาเห็นในคลิปนี้มีแต่พ่อค้าแม่ค้าที่เขาเจ้าทำมาหากิน แต่เขาเจ้าก็มีน้ำใจดีเนาะพี่น้อง คนไทย เฮาสามารถเว้าได้เลยเนาะว่าพวกเขาหั้น ແບບເປັນອຸປະນິໄສມາຕັ້ງແຕ່ດົນ ຕັ້ງແຕ່ບັນພະບຸລຸດກັນແລ້ວເນາະ ທີ່ມີນ້ຳໃຈຕໍ່ກັນ ຊ່ວຍເຫຼືອກັນມາແບບນີ້. ອັນນີ້ໝໍ້ບັ້ງເຂົ້າຫຼາມ ວ້າວ. ຄລິບນີ້ກໍຄືເປັນຄລິບລົດບັສຂອງທະຫານໄທເນາະ ທີ່ໄປຈອດແລ້ວແບບມີຄົນເອົານ້ຳໄປແຈກ ມີຄົນໄທເອົານ້ຳໄປແຈກໃຫ້ກິນ. ຕ້ອງບອກເລີຍເນາະ ຊ່ວງນີ້ວ່າທະຫານໄທນີ້ໄປຈອດລົດຢູ່ໃສ ແມ້ແຕ່ຕິດໄຟແດງ ເຂົາເຈົ້າກໍຍັງແບບເອົາເຄື່ອງຂອງໄປໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ແນ່ ໃນຄລິບນີ້ເອົາໄຂ່ເປັດໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ ໜ້າປະທັບໃຈອີ່ຫຼີທ່ານຜູ້ຊົມ ບໍ່ແປກໃຈເນາະ ທີ່ແບບຝຣັ່ງເຂົາຍັງອຶ້ງເລີຍໄດ໋ ພາສາຫຍັງເຮົາທີ່ແບບຄົນແບບເປັນຄົນປະເທດເພື່ອນບ້ານດຽວກັນຊີ້ນະ ເຫັນແລ້ວກໍຮູ້ສຶກວ່າເປັນເລື່ອງທີ່ໜ້າປະທັບໃຈຫຼາຍ ຢາກໃຫ້ມັນເກີດຂຶ້ນຫຼາຍໆເນາະໃນສັງຄົມນີ້. ສ່ວນໃນຄລິບນີ້ກໍຄືເປັນຄລິບທີ່ເພິ່ນຂົນນ້ຳ ຂົນເຂົ້າຂອງເຄື່ອງໃຊ້ເນາະ ມາຊ່ວຍເຫຼືອພີ່ທະຫານໄທ. ເຊິ່ງມູນລະຄ່າເຄື່ອງຂອງທີ່ເພິ່ນນຳມານີ້ກະ ຖ້າທຽບກັບຄວາມເສຍສະຫຼະຂອງເຫຼົ່າທະຫານແລ້ວ ມັນກະເປັນມູນລະຄ່າທີ່ນ້ອຍນິດ ຄືທີ່ຄົນໄທທ່ານນັ້ນເພິ່ນໄດ້ບອກເອົາໄວ້ອີ່ຫຼີທ່ານຜູ້ຊົມ. ເພາະວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ຮູ້ອະນາຄົດເລີຍເນາະວ່າໃນສະໜາມລົບນັ້ນຊິເກີດຫຍັງຂຶ້ນແນ່ ແຕ່ພວກເຂົາເຈົ້າກະມີຄວາມເສຍສະຫຼະສຸດຍອດ. ຄລິບນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ເອົາ ແມ່ປ້ານີ້ຫິ້ວລຳໄຍມາໃຫ້ ໂອ້ຍ ໜ້າຮັກ ທັງໝາກຂຽບ ທັງໝາກຫຍັງ. ຄລິບນີ້ຫາ ລົດທະຫານໄປຈອດໄຟແດງທ່ານຜູ້ຊົມ. ສຸດຍອດຫຼາຍເນາະ ນ້ຳໃຈຂອງຄົນໄທ ຕິດໄຟແດງ ເພິ່ນກໍຍັງບໍລິຈາກໃຫ້ເນາະ ໃນສ່ວນຂອງທະຫານ. ແລະຄລິບຕໍ່ມາ ຄລິບນີ້ກໍຄືວັນທີ 28 ກໍລະກະດາຄົມ 2568 ພີ່ນ້ອງ ກໍຄືມີປະຊາຊົນຄົນໄທ ແລະ ຕ່າງຊາດຫັ້ນ ລວມໃຈກັນໄປບໍລິຈາກເລືອດຢູ່ທີ່ສະພາກາຊາດໄທເນາະ ເພື່ອນຳໄປຊ່ວຍເຫຼືອນາຍທະຫານທີ່ຜູ້ໄດ້ຮັບບາດເຈັບເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຊິ່ງຕ້ອງບອກເລີຍເນາະວ່າສູນບໍລິການໂລຫິດ ໂອ້ ສະພາກາຊາດໄທ ແໜ້ນອຽດເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ.
แม่นไผเห็นก็รู้สึกดีเนาะพี่น้อง แบบคนมีน้ำใจสามารถแบบร่วมด้วยช่วยกันทุกอย่างเลย และมาในคลิปนี้เนาะ ก็คือเป็นคลิปที่ຮ້ານຄ້าเนาะพี่น้อง เพิ่นได้ทำการส่งมอบชุดเกราะและเหล็กกันกระสุนให้แนวหน้าจากงบประชาชนคนไทย โอ้โห เยี่ยม อันนี้ถือว่าใช้ประโยชน์ได้จริงอีหลีเนาะ สำหรับชุดเกราะ ใส่ให้พร้อมเนาะพี่น้อง อุ้ย ถ่ายรูปจี้พระด้วย <laughs> เป็นจั่งใดกันแน่พี่น้อง หลังจากที่เบิ่งคลิปโมเมนต์ความประทับใจระหว่างคนไทยกับทหารไทยจบไป ส่วนตัวของพัดเองต้องบอกเลยเนาะว่ารู้สึกซาบซึ้งหลายในน้ำใจของคนไทยที่มีต่อเหล่าทหารกล้า แล้วก็อยากให้สังคมนี้หรือว่าทุกๆประเทศที่อยู่อ้อมข้างประเทศไทยหรือทั่วโลกนี้ ให้เป็นคนมีน้ำใจและก็ช่วยเหลือกัน คือจั่งนิสัยของคนไทยที่มีให้ทหารไทยในมื้อนี้เนาะท่านผู้ชม สำหรับในคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ล่ะเนาะ ถ้าเกิดว่าในคลิปมีข้อมูลเนื้อหา มีคำเว้าคำจา หรือว่ามีคำใดที่พัดได้เว้าผิดพลาดไป ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านไว้ ณ ที่นี้นำ ในมื้อหน้าพัดสิเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่ง ก็อย่าลืมถ้าติดตามด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้พัดเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำ สำหรับในมื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีค่ะ